ท่านผู้ชมครับในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับท่านจะได้รับชมการชกป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกเยาวชนในรุ่นแบนตัมเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์กำหนดสิบยก ระหว่าง นักมวยทางด้านมุมแดง แชมป์โลกเยาวชนในรุ่นแบนตัมเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี นะครับน้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เพชร ซี พี เฟรชมาร์ท
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร ที่ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติปรี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ชัยโย ชัยโย ชัยโย
และนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับ รองแชมป์โลกเยาวชนในรุ่นแบนตัมเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซีย น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวันนี้ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากัน โบนิส เพอร์บ้า ท่านผู้ชมครับในลำดับต่อไปนะครับขอแนะนำคณะกรรมการผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับมีรายนามดังต่อไปนี้ผู้แทนสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี Inter ทำหน้าที่ควบคุมการแข่งขันชาวศรีลังกา มิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดตังคะราชา กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนายนพรัตน์ศรีเจริญ กรรมการให้คะแนนชาวไทยสามท่าน นายบรรพตเสนผาบ นายสมศรีภูศรี และนายอลันนุชกลาง แพทย์ประจำสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ประจำประเทศไทย และแพทย์ประจำสนามแข่งขัน นายแพทย์ตุ๋ยรุ่งเจริญจากโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลพหลโยธิน กรรมการรักษาเวลา นายสุทันปรุเขต และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพชรนะครับก็ เริ่มจากบริษัท โตโยต้า เคมอเตอร์ ครับมอบทองคำให้สิบบาทพร้อมด้วยบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนมอบทองคำให้อีกสิบบาทและบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับมอบผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ ครับตามมาด้วยกระเบื้องหลังคาคอนกรีต ที พี ไอ และสีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ ครับขอขอบพระคุณครับ และก่อนจะรับชมความสนุกตื่นเต้นนะครับขอรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
สู่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ อยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะครับนี่เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์เยาวชนหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี นะครับเพชร นักสู้จากโพนทองร้อยเอ็ดปีนี้ยี่สิบเลยนะครับในขณะที่โบนิสเพอร์บ้านั้นยี่สิบสี่ผู้ท้าชิงจากอินโดนีเซียมวยซ้ายเจอมวยซ้ายครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับทางเพชรนี่ชกมายี่สิบเก้าครั้งน็อกสิบสี่ ส่วนเพอร์บ้านี่ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะครับอายุ ชกไม่เยอะนะครับแต่ว่ากระดูกแข็ง
นี่จากนักมวยไทยอาชีพครับ มีแววที่ มีพลังกำปั้นที่ค่อนข้างจะเข้าตาทางด้านเสี่ยเนาก็เลยจับมาสวมรองเท้าอาชีพ ก็เป็นการป้องกันแชมป์เยาวชน ของสภามวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี ซี รุ่นแบนตัมเวทครั้งที่สี่ของเขาแล้วนะครับ
เราดูมวยสากลคู่นี้ไปก่อนนะครับ
บ้าน ครับ
ระหว่างเพชรกับทางโบนิสเพอร์บ้าเดี๋ยวเรามาชมคู่ ชิงนะครับแชมป์ชนแชมป์
ครับก็ เป็นเกมที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งและใครจะเป็นแชมป์สนามสุดท้ายสนามที่ห้า คว้ารถโตโยต้ามูลค่าเกือบแปดแสนนะครับ เพชร
จุดจุดกำเนิดของมวยรอบโตโยต้านั้น เริ่มขึ้นที่วิกสังกะสีลุมพินีครับ
โอ้โดนเหมือนกันนะครับทางเพชร
ต้องระวังครับ
โบนิสนี่ซ้ายชกยากเหมือนกันนะครับรูปร่างจะเสียเปรียบเรา
ซ้ายด่วนซ้ายครับคู่นี้
ปัจจุบันนั้นเพชรเป็นรองแชมป์อันดับหกรุ่นแบนตัมเวทของ ดับเบิลยู พี ซี นะครับ
วันนี้ทางดรพงศ์นะครับวิเศษไพฑูรย์ก็ ในนามของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี นะครับพร้อมทั้งไก่ย่างห้าดาวจะมีรางวัลพิเศษด้วยนะครับให้กับเพชร ซี พี เพชรมาดด้วยครับ
ทุกครั้งนะครับ จะได้พลังได้กำลังใจจาก ผู้บริหารระดับสูงของ ซี พี คือดรพงศ์
จากโพนทองร้อยเอ็ดนะครับอายุยังน้อยครับเด็กคนนี้ยี่สิบปี เพราะฉะนั้นเส้นทางบนสังเวียนเลือด ค่อนข้างจะยาวไกลครับ
ต้องต้องเล่นลำตัวก่อนนะครับ ขวาล่างและซ้ายบน ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับโดยประธานบริษัทคุณวิรัตหรือเสียเนานะครับ ผู้ที่สร้างตำนานนะครับในเรื่องของมวยประเภททะเลาะไม่เลิกอย่างแซมสันนะครับป้องกันแชมป์ได้ถึงประมาณสี่สิบกว่าครั้งขึ้นไปเลยนะครับ
อืม โพนทองร้อยเอ็ดก็บ้านเดียวกับแซมสันนะครับทางด้านของเพชร แซมสันนั้นเป็นเศรษฐีไปแล้วครับตอนนี้ครอบครัวมีความสุขสบายจากการชกมวยครับนี่ถือว่าเป็นรุ่นน้องครับเดินตามรอยรุ่นพี่
จอย จอยหรือ
ภายใต้การสร้างสรรค์ของทีมงานเพชรยินดี
ครับแซมสันหรือจอยนั้นเป็นคนจังหานะครับในขณะที่เพชรนั้นเป็นคนโพนทอง
ก็ รูปร่างรูปร่างดีนะครับรูปร่างดีมากเลยเพชรเมื่อซ้าย ซ้ายเข้าไปแล้ว
ต้องระวังครับมาแบบลดการ์ดนี่ป้องกันยากครับโบนิสมีหมัดครอสหมัดขว้าง
อ้าว ปลายยก
เวียงไปเวียงมานี่แม่มาจากด้านหลังนี่ครับมาแล้วครับมีทั้งงัดทั้งหงายอ้าวโดนขวาของเพชรเหมือนกัน
ชมผลงานยกที่หนึ่งนะครับยกแรก ป้องกันแชมป์ครั้งที่หก ของเพชร หมัดซ้ายโดนหัวไหล่นะครับยกหัวไหล่สูงเพื่อปิดคางเอาไว้ ขอบคุณนะครับบริษัทเจไตจำกัดปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน คุณพิชัยกิติที่กรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสินเชื่อธนาคารธนชาติ ยกที่สองครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวทียกสองนะครับวันนี้ทั้งไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิ พร้อมทั้งโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโชว์รูมยี่สิบเอ็ดแห่ง หลังให้สิบแปดแห่งนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพโรวันนี้มีทองคำให้สิบบาทพร้อมทั้ง ไทยวัฒน์ประกันภัยด้วยนะครับอีกสิบบาทด้วยครับ
โอ้ยเอาละครับโดนแล้วครับโบนิสแม่เก๋าเกมเหลือเกินครับยกไหล่ขวาซ่อนคางเอาไว้ครับแล้วดูครับลดการลงมาไม่กลัวเจ้าถิ่นเจ้าบ้านเลยนะครับเอาละครับความพยายามอยู่ที่ไหนครับเพชรเดินบีบพื้นที่แล้วครับ
เพชร เพชรนั้นได้รับอัดฉีดเป็นทองคำนะครับ หนักยี่สิบบาท
โอ้โห ชุดนี้
คุณชูชีตรีโภคาครับจากเดอะโซไซตี้อยุธยาอีกห้าพัน
สามสามเออเอียงเอียงแล้วเอียงมา โอ้ลีลาไม่ใช่ธรรมดานะครับโบนิส
เก๋าเกมครับโบนิสนั่งบนเชือกเส้นที่สองครับผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งครับดูครับเด้งเชือกเอาละครับเพชร
โอ้โห
เดินเบียดแล้วครับ
ถือว่าจัดหนักแล้วนะครับเพชรจัดหนักแล้ว
ต้องต่อยท้องก่อนนะครับต่อยให้ขาตายแล้วหนีไม่ต่อยท้องก่อนต่อยท้องก่อน ลำตัวก่อนนะครับมามามาผายมือผายมือให้ต่อยเลยนะครับ
ท้าทายด้วยครับโบนิสไม่ธรรมดาครับเหมือนจะเย้ยหยันครับน้ำหนักเพชรไม่เท่าไหร่เอาครับทนได้ทนไปครับทนได้ทนไปเคาะชายโครง
โบนิส ของเราน็อกมา ของเราน็อกมาสิบสี่ไฟเลยนะครับจากยี่สิบเก้า
เพื่อบ้านเราใช้วิธียกไหล่ขวาครับเก็บคาง
ทำ
โอ้โห
ทำท่าจะเหนื่อยเลยนะครับโบนิสทำท่าจะเหนื่อยเอา
ดูใช้หัวไหล่ดันนะครับ
ดูครับ
เอาไหลดัด
ไม่ธรรมดาครับเอาครับ
โอ้
ต้องให้เข้าโฟกัสเต็มๆครับ
อีกนิดนึง
ต่อยแล้วต้องแม่นครับเพชร
อีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้อีกนิดนึงใกล้อีกนิดนึงเอาเล่นล่างก่อนเล่นล่างก่อนโอ้โหสอ
ลงแล้วครับ
งกองเลยนะครับโบนิสเบอร์บ้า
ลงแล้ว กรรมการนับแล้วครับสอง สี่สี่ห้า หก เจ็ด แปดเป็นมวยครับ
อ้าวอ้าว
ยอมให้นับแปดแล้วลุกขึ้นมาสู้
อ้าว
ไม่รีบร้อนครับ
อ้าว
เก๋าเกมครับเอาละครับจะรอดยกนี้ไหม
อ้าว ปลายปลาย
รอดไม่รอดสิบวินาที
ไม่ โอ้โห
ระฆังนะครับระฆังน่าระฆังน่าจะดัง
ยัง ยังยังหมดยกโอระฆังช่วยไว้
ขึ้นมาก่อนครับ ชมภาพช้าในยกที่สองครับ เกมนั้นเหนียวแน่นมาสองนาทีเศษๆนะครับแต่ว่ามาช่วงปลายยกครับนาทีสุดท้ายโดนนิบัตนี้นะครับขวาล่างแล้วซ้ายบนส่งให้เบอร์บ้านั้นสุดลงไปโดนนับแปดไปแล้วนะครับสำหรับยกที่สอง ขอบคุณคุณมนพสุวรรณดีครับประธานบริหารบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์ลาดพร้าวจำกัดผู้ผลิตแชมพูมาโนดักแฮร์เครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเวล กระทิงแดงเอ็กซ์ตร้าและคุณชูชีพตรีโพครับที่โพคาครับผู้บริหารเดอะโซไซตี้อยุธยาอัดฉีดมาแล้วให้กับเพชร ห้าพัน บาท
มาดูยกนี้รอดไม่รอดนะครับ รอดแล้วปะแล้วมาทำท่า จะไปแล้วนะครับจะ มาโอ้ โอ้โห
ทำท่าจะเอียงแล้วนะครับโดนหนักๆเข้าไป กาดหลวมมือหลวมท้องหลวมไปหมดแล้วครับตอนนี้โบนิสโคบ้าเอาแล้วครับ
โอ้โห
อยู่ที่เพชรแล้วครับ จะแม่นหรือไม่แม่น
เอากระทุ้งลำตัวเล่นล่างก่อนหาจุดหาจุด
ต่อย ต่อยลำตัวได้ดีนะครับเพชรโดยเฉพาะหมัดขวา ฮุกขวาเข้าชายโครงด้านซ้ายแล้วตามด้วยซ้าย
เอา
ขึ้นบน
รางวัลรางวัลรออยู่แล้วนะครับเพชร รางวัลโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่อย่าประมาทไม่อย่าประมาทไม่ได้นะครับ
ดึงตัวนั่งบนเชือกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับทางด้านของโบนิส ดูครับ อยู่ที่ลูกแม่นแล้วครับเพชรหมัดหน้าเติมเต็มได้หรือเปล่า
อ่ะ เอา เอาเนี่ยมุมนี้แหละมุมนี้แหละมุมมุมนี้แหละเล่นลำตัวมุมนี้แหละโอ้โห
ลงแล้วครับ
ปวดท้องแล้วปวดท้องแล้ว
เจ็บ ชายโครงซี่สุดท้าย
โอ้
หก
อ้าว
เจ็ด
ไม่ไหวแล้วมึง
แปดเก้า
เรียบร้อยนะครับถึงสิบเลยนะครับ
จบแล้วครับ
ถ้า
ชายโครงซ้ายของเพอร์บ้าครับหลังจากโดนนับยกสองแล้วจบกลางยกสามครับ เด็ดขาด ขวาตัดชายโครงซี่โครงซี่สุดท้าย พักชมโฆษณาครับ ท่านผู้ชมครับ ไปชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับต่อการป้องกันแชมป์ครั้งที่สี่นะครับไม่ใช่ครั้งที่หกขออภัยนะครับเพชรกับ โบนิสเพอร์บ้า เกมนั้นเข้มข้นตั้งแต่ยกแรกแล้วครับยกสองก็ได้นับยกสามหมัดเนี่ยครับขวาแล้วตามด้วยซ้ายส่งเพอร์บ้าสุดลงไป มุมนี้นะครับ ยกที่สามกลางยก ที่ชุดใหญ่ครับ ขวาลำตัว ย้ำที่เดิมนะครับขวาลำตัวอีกครับ เก็บคางก็โดนครับสุดตรงนี้ครับ และกรรมการนับไปถึงสิบครับเจ็บปวดนะครับ ภาพจากมุมสูง จบยกสามครับเด็ดขาด หมัดซ้ายของ เพชร ซี พี เฟรชมาร์ท พักอีกครั้งครับ
ผู้ชมครับมาเป็นอันว่าเพชร ซี พี เฟชมาร์ทครับเอาชนะน็อก นักชกจากประเทศอินโดนีเซียไปอย่างสุดสวยในยกที่สามครับก็เป็นอันว่าเข็มขัดแชมป์โลกเส้นนี้ครับยังอยู่ในเมืองไทยต่อไป และในลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณฉัตรชัยทวีสกุลวัชระครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดพร้อมโดยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ประธานคณะผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมทั้งท่านพลโทบุญสันติแสนสวัสดิ์นะครับนายสนามมวยเวทีลุมพินีครับ ร่วมกันให้เกียรติคาดเข็มขัดให้กับเพชร ซี พี เฟชมาร์ทครับ วันนี้โชว์ฟอร์มได้ประทับใจแฟนหมัดมวยทั่วประเทศเลยทีเดียวครับสำหรับเพชร ซี พี เฟชมาร์ท ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณฉัตรชัยทวีสกุลวัชระผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ประธานคณะผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน พร้อมด้วยท่านพลโทบุญสันติแสนสวัสดิ์นะครับนายสนามมวยเวทีลุมพินีขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ